ฝั่งด้านนู้นเป็นแม่น้ำว้าววิวภูเขาหลายลูกเลยอ่ะสู้แดดหน้าดูเลย
ไม่ไหวต้องกาง ต้องกางนิ่งก่อน
<laughs> กางออนิ่งก่อนเลยมีร่มแล้ว
มีลมแล้วเรา
เข้าร่มมันนี่ก่อนลูก
โอเค
กางเต็นท์เสร็จแล้วไปเล่นน้ำกัน
เย้
ไปจ้า เออเล่นน้ำ แมงกะพรุนได้แล้วกินกับน้ำจิ้มสูตรมะนาวนะ เหมือนฝนจะแรงมาแล้วแหละโอ้กินข้าวยังไม่ทันอิ่มจ้าว้ายฟ้าแลบฝนตกแรงมากว้าย สวัสดีจ้าตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกางเต็นท์กันที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีลานกางเต็นท์ที่เราจะไปวันนี้ชื่อว่าลานกางเต็นท์บ้านไร่พอเพียงแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะไปลานกางเต็นท์นี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ลานกันว่าจะเป็นยังไงจ้า เข้าทางไหน
ร้านแคมป์ทางนี้เยอะนะ
อ๋อเข้านี่ เขาจะออกไหม อ๋อเขาเขาบอกเราไปอยู่ บอกเขา
ต้องเอาแล้วแหละ
โอ้โหคนเยอะมาก
ต้องเอาแล้วแหละ
ค่ะ
จอดนี่ก็ออกลงทะเบียน
เรียบร้อยค่ากางเต็นท์คนละสามร้อยบาทมีคาเฟ่สั่งอาหารได้สั่งกระทะได้แล้วก็ วันเสาร์จะมีดนตรีสดเขาจะมีบ้านพักด้วยบ้านพักน่ารักอ่ะ อืมพี่อุ๋ยเอารถไปนู่นละ ค่ากางเต็นท์คนละสามร้อย
โอเค
ฝั่งด้านนู้นเป็นแม่น้ำ เราจอดในสุดเลยไม่ออกไปไหนละ ที่นี่มีหมูกระทะมีอาหารสั่งได้เขามีดนตรีสดด้วยนะพี่อุ๋ยวันนี้
ว้าวเขาขาดนักร้องไหม
แล้วก็มี <laughs> ไม่ต้อง <laughs> ก็มีรถบ้านอย่างนี้นะรถบ้านคาราวานอย่างนี้
รถคาราวาน
เราเอาตรงนี้เลยในสุดซ้ายมือเป็นน้ำลงไปกิ้งลงไปเลย มีน้ำตกตรงนี้เลยเออเราตรงนี้แหละพอดีเป๊ะเลย
เล่นน้ำใกล้
พอดีน้ำตกเลยฝั่งนู้นก็เป็นมีที่พักลานกางเต็นท์เหมือนกัน
ๆของของเจ้าอื่นใช่ไหมแต่ก็สวยนะ
ใช่ของของอีกลานหนึ่งคนละลานเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อน ก็บอกว่าห้องน้ำอยู่หลังต้นจามจุรีหลังต้นจามจุรี อ๋อนี่ไง ห้องน้ำแยกชายหญิง อ๋อตรงนี้มีจุดล้างจาน อยู่หน้าห้องน้ำเลยโอ้เราอยู่ใกล้ๆจุดล้างจานพอดีเลยใกล้ห้องน้ำด้วย โอเค อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือ มีไดร์เป่าผม ห้องน้ำเอ้ย ห้องอาบน้ำนี่ห้องน้ำตรงนี้มีแปลงทุเรียนเกษตรอินทรีย์ด้วยนี่ต้นทุเรียน โอ้โหสู้แดดหน้าดูเลย สู้แดดหน้าดูเลย
ไม่ไหวต้องกาง ต้องกางเอานิ่งก่อน
<laughs> กางออนิ่งก่อนเลยข้างหน้าเขาก็จะมีคาเฟ่มีร้านอาหารนะ อุ้ย มัวแต่ มัวแต่มองทางนู้น
คาเฟ่ปอไง
อ๋อเพิ่งมาหันไปมองตามประบอกเหรอคาเฟ่ด้านหน้าไงที่เราขับรถมามีคาเฟ่มีร้านอาหารนั่งกินแบบบรรยากาศลมลื่นใต้ต้นไม้เมื่อกี้ไปห้องน้ำผู้เห็นสวนทุเรียนไหม
เห็นว่าจะมาถามว่าขึ้นไปดูไหม
สวนสาธิต สวนสาธิตทุเรียนเพราะถ่ายแล้วเมื่อกี้แต่ไม่ได้เข้าไปดูนี่ เย
โอเคพอ้มีร่มแล้วเรา
มีร่มแล้ว
พอมีร่มบ้างนะ
จุดต่อไฟอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็มี Wi-Fi ให้นะฟรี Wi-Fi ตอนนี้เข้าร่มมานี่ก่อนลูก
โอเคเอากลางก่อนแล้วก็หลบร่ม
เอ๊ เดี๋ยวเราไปหาอะไรเย็นๆกินกัน ที่คาเฟ่ด้านหน้าต้นไม้เยอะนะร่มรื่นทางนี้ นี่คาเฟ่อยู่ด้านหน้าเลย สวัสดีค่ะ เอา
ออเดอร์ได้เลยนะ
ค่ะ เอาไอซ์มัทฉะลาเต้หนึ่งค่ะ เอาแบบไม่หวานได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ เอาไม่หวานเลยค่ะ
เอาชาไทยเย็นครับ
หวานปกติไหมครับ
ครับ
ชาลาเต้ของคุยอะไรนะ ชาชาไทย
ชาชาไทยเย็น
เห็นวิวภูเขาเลย
ที่นี่ดิมีคาเฟ่อยู่ในลานกางเต็นท์ด้วย
ที่นี่มีจักรยานให้เราปั่นด้วยนะ นี่สามารถเอาไปปั่นได้เลย
อืม
ตรงนี้ก็เล่นน้ำได้ นั่งบนแกะ นี่
มีตัวเล็กเลยแต่ตัวเล็กนี่นั่งไม่ได้นะ
<laughs> น้องแกะ มีที่ให้แวะ <laughs> ชมวิวเยอะมาก นั่งได้ไหมชิงช้า ผู้ใหญ่นั่งได้ไหม
อ่ะเล่นให้ดูนะชิงช้าเล่นอย่างนี้
<laughs> เออ ตรงนี้วิวภูเขาสวยอ่ะ
เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อย่างนี้แหละ ไปแล้วนะ ว้าว วิวภูเขาหลายลูกเลยอ่ะ เย้กางเต็นท์เสร็จแล้วไปเล่นน้ำกัน
เย้
ไปจ้ะ เล่นน้ำเร็ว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 
อันนี้น้ำพอดีนะ
อุ้ย ลื่นนะ มีตะไคร่น้ำ ต้องเดินบนนี้ เย็น เฮ้ยเมื่อกี้ร้อนๆนะ โดนน้ำหนาวเลย
น้ำจะได้หาย
ฝนจะตกไหมเนี่ย
ตอนนี้น้องๆลอยห่วงยางด้านหลังหมดแล้ว
<laughs> แช่น้ำเนาะเย็น
ข้างหน้าก็จะเป็นอีกแบบนึงเป็นน้ำตกไหลแรงๆนะชันๆที่เราไปนั่งดูเมื่อกี้แหละ
ฝั่งนู้นฝั่งข้างหน้าตรงโน้น
ไปไหมจะพาว่ายไปถึงนี่เลย
ไม่
เดี๋ยวว่าย ว่ายไปสุดสุดนู้นจะมีน้ำตกเห็นเลย
ระวังลื่นนะ นี่อันอันนี้อันที่แห้งไม่ลื่น
ดูทุกอันเลยระวัง ว่าลึกไหม
น่าจะลึกนะเมื่อกี้เห็นเขาพายเรือไปอ่ะ ลงไปเลย คือลงไปว่ายตรงนู้น
ที่ลองไปแหย่ตรงนั้นลึกแค่ไหน
ก็จะรอ ว่ายน้ำแข่งกันไหมผู้อื่นนู่นว่ายไปนู่น <laughs> ว่ายไปร้านอาหาร เล่นน้ำ
เป็นวิว
เล่นน้ำนี่เต็นท์เราอยู่ตรงนี้เลย เล่นน้ำหน้าเต็นท์พอดี
เขามีคายักให้พายแล้วว่าเราหิวข้าวแล้ว เขาไม่เลย
ไป ปอก็หิวข้าวแล้ว มาจ้าหิวข้าวมากวันนี้เหมือนเดิมจ้ะซุกี้ปิ้งย่าง <laughs> แต่ว่าวันนี้กินของอันนี้ของ เอ็ม เค นี่ นี่ซื้อจากเซเว่นแล้วก็เหมือนเดิม น้ำจิ้มอันนี้ซื้อมาสามขวดอันนี้ขวดสุดท้ายแล้วแย่งกันกินแล้วนะ <laughs> ตอนนี้อันนี้สั่งมาจาก Shopee ของ ซี พี อร่อยมากเมื่อคืนเรากินกินกับแมงกะพรุนนะเข้ากันมากเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมะนาว มา เหลือขวดเดียวจากขวดสุดท้าย กินกับแมงกะพรุนกับ ซีฟู้ดกับอาหารทะเลนี่สุดยอดเลยมาวันนี้มีสามชั้นสไลด์ ตอนนี้เอ่อดนตรีเขาเริ่มเล่นแล้วนะ ที่ปอบอกว่าวันเสาร์เขามีดนตรีสดอะจะหมดละ <laughs> ระหว่างรอเนื้อกับหมูสุก แหนมที่เราซื้อจากโคราชของปึงงีเชียงแล้วเขามีพริกเข้ามาข้างในด้วยนะพริกอยู่ข้างในทุกคำเลย ไม่ทันได้เปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวจะหมดละ
<laughs> กินเพลินมาก
อืม
คำมันแบบเล็กๆน่ารักอืมแมงกะพรุนอันเนี้ยที่เรากินเมื่อวานเนี้ย เหลือเท่านี้นะถุงหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานเราไม่ได้ให้ดูถุงใช่ไหมเผื่อมีคนอยาก อยากกินตามโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่เป็นอย่างเงี้ยถุงเป็นอย่างเงี้ย แมงกะพรุนอันนี้เป็นแมงกะพรุนจืดเลยนะ ไม่เค็มไม่อะไรเลยของแมงกะพรุนจืดของยี่ห้อขจรอันนี้ดีปเคยซื้อกุ้งของเขาก็ดีเหมือนกันยี่ห้อนี้ ดี เลิศ แมงกะพรุนกรุบกรุบมากเลยอู
ดูเนื้อจะแห้ง
้ ยังยังไม่เกรียม
อืมกำลังสวย
ยังพอดี
ท่านี้ฉ่ำพอดีนะ
อันนี้เป็นโคขุนเสือร้องไห้เนาะ
อืมคิดว่าไม่ควรสุกมากมันจะแห้งไปเสือ
เนื้อ กับหมูสามชั้น ของปอต้องสามชั้นจ้า
สามชั้นได้แต่ว่าเสืออย่าให้แห้งมาก
ไหนใส่ผักเข้าไปอันนี้คือผักที่มากับชุด เอ็ม เค พร้อมกับน้ำจิ้มนะ วุ้นเส้นเข้าไป ผักบุ้ง ใส่เลยเนาะ
โอ้โหล้นหม้อเลยทีเดียว
อู้ โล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 พอดีพออันนี้พอดีโอ้ อืม แมงกระพรุนใส่เข้าไปเลยไม่ใส่นานนะพอใส่แบบแป๊บหนึ่งใส่นานจะแบบไม่กรุบกินกับน้ำจิ้มสูตรมะนาวนะที่ปอบอกนี่มันเลิศมากเมื่อวานนี้กินคนเดียวครึ่งถุงอะแมงกะพรุนอะมาแมงกะพรุนได้แล้ว สูตรมะนาวแมงกะพรุนกับน้ำจิ้มสูตรมะนาว จิ้มเข้าไป แมงกะพรุนกรอบน้ำจิ้มแบบหอมมะนาวแบบ อร่อยมาก อันนี้เนื้อโคขุนแบบเสือร้องไห้ดูดิ น่ากินมาก จิ้มกับน้ำจิ้มของ เอ็ม เค น้ำจิ้ม เอ็ม เค เปรี้ยวหวาน เค็ม เนื้อดีเนื้อแบบกรอบๆเลย มาพี่ชิม น้ำจิ้มเข้มข้นมากของปอต้องสามชั้นจ้า สามชั้นเยอะๆตอนนี้เรามีแก๊สอยู่หนึ่งกระป๋องนะ <laughs> ไม่รู้ว่าที่นี่เขามีขายหรือเปล่า จิ้มน้ำจิ้มสุกี้โอ้ยหม้อร้อน ไม่ หืม หืม สามชั้นกรอบ น้ำจิ้มแซ่บ
อืมไหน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 จริงเปล่า
ลองไหม
โอ้นี่กรอบๆเลยเนี่ย
อย่างนี้ กรอบๆเลยจิ้มน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยพี่อุ๋ย ไม่ร้อน
อืม
สามชั้นกรอบๆกับน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวเค็มเผ็ด แซ่บเบอร์ อืมร้อน อืมแมงกะพรุนปอไปไหนแล้วอืมแมงกะพรุนมันใส่นานไม่ได้ปอลืม
แฟนใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
เราต้องเปลี่ยนน้ำจิ้มต้องเปลี่ยนน้ำจิ้ม อันนี้ ถ้าแมงกะพรุนต้องเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มของ ของ ซี พี ที่ปอซื้อมาจาก Shopee ต้องเป็นอันนี้ มันจะ เปรี้ยวแบบหอมมะนาวมาก อืมอืมเดี๋ยว อืม แมงกะพรุนยังกรอบอยู่ น้ำจิ้มแซ่บมาก ผักบ้างผักบ้างโอ้ร้อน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  ตอนนี้แกะเอ่อ เอ็ม เค อีกหนึ่งถุงละ <laughs> มอน เอ็ม เค มอน เอ็ม เค
โอ้
นี่ โอ้โหเนื้อเนื้อพี่อุ๋ยเนื้อพี่อุ๋ยเริ่มกระทะอันนี้มากดีเวอร์แยกน้ำแยกย่างไขมันมันไม่ไหลลงไปในน้ำอ่ะ ดีมาก
ที่ชอบก็คือน้ำซุปเนี่ยมันสดแบบ
ใช่
รสชาติไม่เปลี่ยนนะ
ใช่ เพราะว่าปกติเรากินใช่ไหมไขมันอันเนี้ยมันจะไหลลงไปข้างล่างเนี่ยเวลาเรากินอ่าหมูกระทะมันจะไหลลงไปข้างล่างแต่อันนี้เขาแยกแบบน้ำกับอันเนี้ยอันนี้ของยี่ห้อซีกันนะดีมาก ใช้มานานแล้วม่อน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 เย็นแล้ว ไหน
ระหว่างที่เรากินอันนี้ก็มี เพลงบรรเลงสดตอนนี้ มีดนตรีสดด้วยวันนี้ด้านซ้ายมือ ฝั่งโน้น
อันนี้เราอยู่นอกสุดเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวจะแพนไปให้ดูนู่น
เอ้ยไม่ใช่นอกสุดในสุด
ในสุด
ในสุดอืม
อยู่ลึกสุด แล้วก็ถัดไปก็เป็นลานเวทีตรงนู้น
ค่ะเขาน่าจะเล่นดนตรีสดข้างหน้านู้นตรงที่เราไปเล่นชิงช้า ตอนกลางวันอะรู้แล้วทำไมอาหารอร่อย บรรยากาศดี อาหารเลยอร่อยเพิ่มขึ้นจากอาหารที่อร่อยอยู่แล้วจริงๆนะพอซื้อแบบ เอ็ม เค มากินหลายครั้งแล้วมากินแคมปิ้งอร่อยขึ้นนะ ปกติ เอ็ม เค ก็อร่อยอยู่แล้วแหละ
คือสะดวกด้วยแหละ
เนาะ มีทั้งน้ำจิ้มมีทั้งผักมีทั้งอะไรครบหมดทุกอย่างนะฉัน love เตาอันนี้มากเลยดูดิ แยกน้ำมันไหลออกด้านข้างหมดเลยอ่ะโอ้แมงกะพรุนหนูแมงกะพรุนหนู สุกแล้วสุกแล้วกำลังเด้งๆกับกรอบเลย ใส่เข้าไปกับน้ำจิ้ม โอ้ แมงกะพรุนเข้าไปน้ำจิ้ม ถ้าอยากให้เราไปแคมปิ้งที่ไหนอยากให้เราไปเที่ยวจังหวัดไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะคลิปนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าเดี๋ยวนะ
บ๊ายบาย
ตะเกียบด้วย สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ฝนไปปล่อยๆนะเนี่ยพี่อุ๋ย
อืม แต่ว่าเม็ดเริ่มใหญ่แล้วนะ เรากินใกล้เสร็จพอดี
เนาะ อืม เม็ดใหญ่ละฝน อืม อือหือ อ
อืมื
ม กรอบมากสามครั้ง
ประมาณ
อืม
ปลาก็แหลบ
ฝนเหมือนฝนจะมาเหมือนฝนจะมา เหมือนฝนจะแรงมาแล้วแหละ โอ้โหกินข้าวยังไม่ทันอิ่มจ้าว้ายฟ้าแลบฝนตกแรงมากว้าย แรงมาก คือยังกินไม่อิ่มเลยนะเมื่อกี้ แรงมาก